อยากเป็นเจ้าภาพทั้งผลไม้รากไม้ต่างๆนะครับเนาะผลไม้9อย่างบายสีนะครับเนาะให้ FC กับอนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็ ติดต่อทางทีมงานมาครับ FC ครับสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยพอผู้เฒ่าพารวยครับ มื้อนี้นะครับเนาะเฮา ทั้งทีมงานหรือทั้งช่องครับ FC ครับกสิมาแจ้งให้ FC ได้ทราบเลยครับเด้อ FC ครับคือ ปู่เพิ่นสิสร้าง ปู่มุจลินขึ้นนะครับเนาะเป็นนาคปกเก้าเศียรครับ FC ครับ และ การสร้างนี่ก็สิมีค่าใช้จ่ายหลายอันหลายอย่างเนาะครับเนาะ คือเพิ่น สร้างนี่ก็ FC ผู้ใดอยากเป็นสายบุญนะครับเนาะเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้แล้ววันที่14เลยครับเด้อสำหรับของปู่มุจลินนะครับเนาะ เพิ่นสิให้แล้ววันที่14วันที่15เพิ่นสิขอโชคขอลาภนะครับเนาะแต่ว่าทางเพิ่นก็ยังขาดอยู่ ขาดอยู่คือ ขาดสี นะครับเนาะ แต่ว่าดวงตานี่เพิ่นอาจารย์เพิ่นเป็นเจ้าภาพแล้วเรียบร้อยครับพี่ครับส่วนหน้าเอิกนะครับเนาะที่เป็นปองหันนะครับพี่ครับ เพิ่นสีเฮ็ด ให้แผ่นทองให้เขียนชื่อและนามสกุล อธิษฐานเอาลงในแผ่นทองแล้วก็ย้อนลงในหน้าเอิกเพิ่นครับพี่ครับ บ่ที่แรกก็เข้าใจว่าเป็นหัวใจบ่แม่นนะครับพี่ครับแต่ว่าเป็น ตรงย้อนแผ่นทองลงไปนะครับเนาะ ตรงที่นี่เพิ่นบอกว่าแผ่นทองนี่เพิ่นบูชาแผ่นละ100 บาทหรือ99 บาทละครับพี่ครับก็เลยเป็น100 บาทนะครับเนาะ100 บาทครับพี่ครับแต่ว่าทาง ทีมงานของพ่อไสวนี่ก็ อธิษฐานไว้แล้วครับสิเป็นเจ้าภาพทางนางล่ำเพิ่นนะครับเนาะ นางล่ำเพิ่นสิมาล่ำเพิ่นว่าสิมีนางล่ำมา2นางเด้อมาล่ำ วันที่17นะครับเด้อคอยสิเป็นนางล่ำมาล่ำเนาะครับแต่ว่านี่เฮาก็รวมกันไปก่อนครับพี่ครับFC ท่านไหนเนาะครับเนาะ ก็หากว่าอยากร่วมเป็นเจ้าภาพ นางลำนะครับก็ติดต่อทางช่องมาเด้อครับเด้อ FC ครับก็เป็นร่วมบุญร่วมกุศลนำกันนะครับเนาะ ทางปูนี่ก็ ยังขาดคือปูกระเบื้องนี่มีเจ้าภาพแล้วเรียบร้อยครับ FC ครับแต่ว่าติดข้างพื้นนี่ยังบ่ทันมีนะครับเนาะทางพื้นนี่ครับ FC ครับยังบ่ทันมีปูกระเบื้องแต่ว่าเพิ่นมีตรงที่แท่นนี่มีแล้วแล้วก็สีครับ FC ครับผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพทั้งสีนะครับเนาะก็ให้ติดต่อมานะครับเนาะทางช่องครับ FC ครับเพราะว่า เฮาสิซอยกันเอาบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากมาถวาย ถวาย มื้อนั้นถวายกฐินครับว่า FC ครับ ยอดกฐินก็ได้ 13,809 บาทก็เข้าตรงๆครับ1 1อยู่หน้า9อยู่ท้ายเด้อครับเด้อ FC ครับก็เข้า1991เต็มๆนะครับเนาะแล้วก็ ของปู่เพิ่นให้มา976ก็เข้าของเพิ่น2ตัวเต็มๆครับ FC ครับถึงว่าแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้ออยู่กับปู่นี่นะครับเนาะเพิ่น2งวดแล้วนะครับงวดนี้เป็นงวดที่3งวดนี้เพิ่นว่าสิขอ3ตัวให้นะครับเนาะ สิขอ3ตัวให้แต่ว่าปู่เพิ่นว่าก็ต้องเฮ็ดนี่แล้วก่อนอธิษฐานเอาครับอีซี่ครับผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะครับเนาะกับทางพ่อไสวพารวยผู้ต่อพารวยเนาะครับเนาะอีซี่ครับ วางต้นไปแล้ว 2,000 ครับอีซี่ครับคืองวดที่แล้ว ก่อนที่มาเป็นกฐิน พ่อไสวก็เป็นต้นให้แล้วนะครับเนาะ 2,000 อันนี้ต่ออีกครับเป็น 2,000 อีกนะครับเนาะ ต่อครั้งนี้ 2,000 อีกคัน FC ฟังคลิปนี้แล้วนะครับเนาะก็ อยากเป็นเจ้าภาพอยากร่วมเป็นเจ้าภาพกับพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยก็ให้ ติดต่อมาเด้อครับเด้ออีซี่ครับเฮาสิร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนำกันเนาะครับเนาะ อยู่ที่วัด พระธาตุเจดีย์ใหญ่นะครับเด้ออันนี้คือด้านหน้านี่สิ ด้านหลังพระธาตุนี่เป็น ปูมุจลินนะครับว่าเพิ่นสร้างปูมุจลินขึ้นแต่ว่าด้านหน้าปูมุจลินนี่เป็นพระธาตุเจดีย์ใหญ่ครับพี่ครับ
พ่อไสวมีปากกาอยู่บ่
ฮะบ่ได้เอามานำไหม มีตั้งแต่อันนี้แล้วตั้งแต่มึกเข้านี่แล้วนี่ครับเอามาเบิ่งกว้างๆครับ วันที่14ให้เสร็จสมบูรณ์ครับพี่ครับ วันที่15จะขอโชคใหญ่ครับพี่ครับ วันที่15พอเลขออกปุ๊บเฮาได้ แล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ วันที่17จะทำพิธีบวงสรวงใหญ่ครับพี่ครับก็สิมี ผลไม้เก้าอย่างนะครับเนาะเครื่อง บายสีต่างๆ พร้อมกับมีนางรำ สองนางครับ FC ครับ ทาง ช่องนี้ก็รับเอานางรำผู้หนึ่งคือ ตั้งต้นเอาไว้ 2,000 บาทนะครับเนาะถ้าเหลือจากนางรำแล้วเฮาก็สิมา ลงใส่ สร้าง ปูนี่แหละครับ FC ครับ ได้สีได้หยังเฮามาสิร่วมกันเนาะครับเนาะถวายให้ปู่ให้เพิ่นไปพิจารณาเอาสีเอาหยังมาลงให้ครบวงจรครับ FC ครับ พอได้เรียบร้อยแล้ว กสิมาทำพิธีบวงสรวง หลังจากเลขออก นะครับเนาะหลังจากเลขออกแต่ว่าต้นนี่มาแล้วครับ 2,000 บาทนะครับเนาะ กับทั้งอัน มาให้กับเจียเพิ่นกับเป็นอีกต้นหนึ่งอีก 2,000 ครับอีซี่ครับแบ่งกันนะครับเนาะ แต่ว่าได้ทั้งหมดไทยกสิมาถวายปู่คือเก่าครับอีซี่ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะกสิมาถวายปู่คือเก่าครับอีซี่ครับเอาให้ FC ฝากไปหาสายบุญทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ
ท่านใดอยากร่วมบูชานะพ่อเอาไว้
ร่วมบุญร่วมกุศลครับ ผู้ใดอยากร่วมบูชาแผ่นทองคือกันครับพี่ครับ
พระอาจารย์ว่าจะเอาใส่องค์ปู่
เอาแผ่นทองนี่เพิ่นสิเอาลงใส่กับอัน หน้าเอิกของปู่
ค่ะ
ยอดลงหันเขียนชื่อนามสกุลนะครับเนาะ
วันเดือนปีเกิด
วันเดือนปีเกิดลงในหันแล้วก็สิยอดลงให้ครับ FC ครับให้ ทางทีมงานเป็นสะพานบุญหรือว่าเป็นธุระให้เนาะครับเนาะก็
อ๋อเอาแต่ชื่อง่าย
ติดต่อมาได้ครับ FC ครับแต่ว่าขั้นแรกปุ๊บนี่คือ ทางพ่อไสวและก็ทีมงานนี่ก็สิเป็นผู้เขียนและยอดลงก่อนครับ FC ครับ
ชื่อกับนามสกุลเหรอ
เขียนชื่อกับนามสกุลครับผมนะครับ บัดนี้ก็สิขึ้นไปย้อนเนาะครับเนาะบัดนี้
หืม
ขึ้นไปย้อนก่อนแล้วบัดนี้
ยังไง คือยังไงพ่อไว้
คือจดชื่อที่อยู่ใส่แผ่นทองเรียบร้อยแล้ว เวลาเฮาสิย้อนลงไปเฮาก็อธิษฐานเอา
ครับผม
ชื่อที่อยู่นามสกุลนะครับเด้อชื่อจริงนามส้กุลจริงเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับเนาะ
โอ อืม
เอาบัดนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ก็เขียนลงไปแล้ว
เขียนลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม
เขาจะไปย้อนลงไม่ทัน
ที่ไปย้อนลงในหัน
โอ
นะครับเด้อ
เดี๋ยวให้พระอาจารย์
้
ครับ
หย่อนของทางทีมงาน
ครับ
อ่า
ครับผม
พระอาจารย์หย่อน
โอ้เอาแห้งหรือยัง
ครับนะแห้งแล้วครับผมแต่ว่าหมองเหยียบที่แห้งบ่นี่
ปูน ปูนแห้งแล้วบอก
ยัง
ทั่วไปนะ
อืม
เอาไปก่อนเดี๋ยวก็จะเอาไปใส่
โอ้ยหมองเหยียบนี่บ่ทันได้แห้งเด้นี่
อย่าเพิ่งขึ้นไป
<laughs> ยังไม่แห้ง
เกือบบัว
อ้าว
เดี๋ยวพระอาจารย์จะเป็นคนไปใส่เราเขียนไว้
โอ้
โอ้ครับ
ที่บูชา
เอา
ผมเอาเขียนไว้เนาะครับเนาะ
ไปก่อน
อ่า
FC ครับไปมานี่
โอ้ เอาผู้ใดอยากบูชา หรือว่าร่วมบุญ
แผ่นละ100
พันพ่อ
ครับผม
สวัสดีครับเนาะ
อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อครับเด้อถวาย บูชาแผ่นทอง ร่วมสร้าง ปู่มุจลินครับ FC ครับทางทีมงานก็ได้เป็นเจ้าภาพ นางลำนะครับเด้อ FC ครับ ต้นเอาไว้กะ 4,000 เนาะ
4,000
ครับต้นไว้ 4,000 บาทครับ FC ครับครับผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมกุศลนะครับอยากเป็นเจ้าภาพทั้งผลไม้รากไม้ต่างๆนะครับเนาะผลไม้9อย่างบายสีนะครับเนาะให้ FC กับอนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็ ติดต่อทางทีมงานมาครับ FC ครับสาธ
สาธุ
ุสาธุสาธุ
สาธุบุญสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ
เอาครับ FC ครับก็ นี่เด้อครับเด้อเฮาสิได้ร่วมสร้างกันครับ FC ครับบัดนี้อธิษฐานสร้างตัวนี้เนาะครับเนาะ อธิษฐานสร้างก่อนครับ FC ครับ ให้แล้วเสร็จก่อนนะครับเนาะค่อยสิได้ไปขอโชคขอลาภ นะครับ FC ครับ อธิษฐานเอาเด้อ FC ครับเด้อให้ได้นำกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าเป็นเจ้าภาพมีทางทีมงานเป็นเจ้าภาพนางรำเรียบร้อยแล้วครับ FC ครับ กับพร้อมครับเป็นสิเป็นเจ้าภาพไปจะเป็นเจ้าภาพสีนะครับเด้อ เป็นเจ้าภาพสีกะ
ยิ่งกลางมากจวด
ครับผมจวดจาดเลยครับ FC ครับ เฮาสิได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันไปเรื่อยครับ FC ครับ กะสิได้ บันทึกเอาไว้เนาะครับเนาะว่าเฮาได้มาร่วมสร้างปู่มุจลินอยู่ที่วัดพระธาตุเจดีย์ใหญ่ครับ FC ครับ ครับ FC ครับ ไป ทางนี้นะครับเด้อพระธาตุเจดีย์ใหญ่ครับซี่ครับ หันมาทาง <laughs> เอา
เอาพี่น้องได้ไปแนวทาง
แนวทางบ่ทันได้อยู่เอาแนวทางมาให้ FC เบิ่งแนวบัดนี้ครับ FC ครับ
ต่องวดพี่น้อง
ครับ เนี่ยต่องวด
นะฮะ
นะครับเนาะ ปูเพิ่นให้มา
อืม
ครับคือ3ตัวแล้วนะครับเนาะ3ตัวแล้ว
ค่ะ
FC ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ
ค่ะ
FC ครับ แคปหน้าจอไว้
47
847
1747
2ตัว 1747 ตัวเน้นคือ
อ่า อย่าลืมนะลืม ค่ะ อืม
1747หมุนไป6ประตูนะครับเด้อ FC ครับ
ค่ะ
หมุน6ประตูเอาเนาะครับเนาะ
อ่า
ให้ได้น้ำกัน
อ่า
ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ออกครับลอตเตอรี่ออกมาพอดี โชคให้มาน้ำกันทุกคนทุกคนครับ FC ครับ
อ่า
แคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อ FC ครับ ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะไป คุณพ่อคุณมายังเอาเกือบ <laughs> เอาครับ FC ครับ ร่วมบุญร่วมกุศลกันน้ำให้ ร่วมสร้างกันน้ำ นางลำก็ได้แล้วนะครับเนาะเป็นเจ้าภาพแล้วครับ FC ครับบ้านนี้ ต่อไปคือแอดกสิจองเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพสีครับพี่ครับลงให้ปูเนาะครับเนาะ เอาให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนครับอยู่ซี่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางมากก็คือ847 17กับ47ครับอยู่ซี่ครับ ขอจบคลิปไปเพียงสำนี้พอคอมเมนต์คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ